สวัสดีครับวันนี้นะครับ พบกับผมหมูหวานอีกแล้วนะครับผมถ้าเจอกับผมเมื่อไหร่ก็ มีลำโพงดีๆมาแนะนำกัน นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงนะครับ Polk Hamden นะครับเป็นลำโพง Active 2.0 นะครับมีภาคแอมในตัวแล้วก็ สามารถรองรับ Bluetooth ได้นะครับมี USB DAC ในตัวแล้วก็มี AUX ด้วยนะครับก็คือเชื่อมต่อได้3อย่างนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าเจ้า Polk Hamden เนี่ยมีฟังก์ชันหรืออะไรกันบ้างนะครับเรามาดูประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับซึ่งแบรนด์ Polk เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่แบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับคนผลิตลำโพง ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี 1972 นะครับ โดยอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมเล็กๆทำในบ้านนะครับบ้านด้วยซ้ำนะครับก็คือบ้าน2ชั้นนี่แหละนะครับชั้นบนก็เป็นที่นอนชั้นล่างนี่ก็ประกอบลำโพงกันนะครับโดยเพื่อน3คนนะครับเป็นคนเริ่มแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็หลังจากที่ลำโพงนั้นเริ่มติดตลาด Polk ก็ได้ดำเนินกิจการมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่อเมริกาอยู่นะครับในแมริแลนด์ ตอนนี้ก็พนักงานนี่ก็ 60-70 คนเป็นบริษัทใหญ่โตแล้วนะครับผมซึ่ง signature เสียงของ ลำโพงบริษัท Polk เนี่ยก็คือจะ เป็นสไตล์ musical ฟังเพื่อความสนุกนะครับไม่ได้เน้นจับผิดมากมายแต่ว่าให้เสียงที่สามารถฟังได้นานๆครับผมหลังจากที่เรามาดูประวัติคร่าวๆของบริษัท Polk กันมาแล้วนะครับผม ก็ผมจะมาขอแนะนำพวก ฟังก์ชันหรือว่า จุดต่างๆที่น่าสนใจของเจ้าลำโพง Polk Hamden นะครับผม Polk Hamden เนี่ยนะครับออกแบบเป็น ลำโพง 2.0 2 Channel นะครับผม ที่ดีไซน์ลักษณะ วินเทจหน่อยซึ่งมันจะอยู่ในซีรีส์Heritage ของบริษัท Polk นะครับก็คือ Heritage นี่ก็คือพวกลำโพง อนุรักษ์หรือว่าสืบสานวัฒนธรรมอะไรประมาณนี้นะครับก็คือดีไซน์ก็จะดูแบบเป็นสี earth tone ทั้งหมดนะครับเป็นลายไม้สวยงาม นะครับ โดยที่ลำโพงนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น นี่นะครับมีช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่ใช้ดู volume หรือว่าแสดงสถานะ ของตัวลำโพงว่าอยู่ในโหมดไหนนะครับโดยนะครับการเปิดปิดลำโพงเนี่ยตรงนี้ผมชอบมากเลย ตรงนี้มันเป็น volume แบบ คล้ายๆอนาล็อกนะครับได้ยินเสียงไหมครับดังแก๊กแก๊กนี่ เป็นการเปิดปิดนะครับ เจ้าตัวลำโพง และเมื่อเปิดลำโพงแล้วนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็น volume ในตัว นะครับผม บิดขึ้นบิดลงนะครับ มีเลขตั้งแต่ 1 ถึง 10 นะครับผม ตรงนี้คลาสสิกมากๆ เจ้า volume ตรงนี้เนี่ย ถึงแม้จะหมุนเป็นอนาล็อกนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วมันเป็นดิจิตอล volume ก็คือ ใช้อนาล็อกไป control วงจรดิจิตอลเพื่อให้วงจร DSP ทำหน้าที่เร่งลดเสียงนะครับ แทนการหมุนแบบอนาล็อกจริงๆ ซึ่งการหมุนแบบอนาล็อกนะครับ มันจะ อาจจะมีการ drop ลงนิดหน่อยนะครับ แบบ passive จะ drop นิดหน่อย อันนี้เป็น volume ดิจิตอลนะครับผม ส่วน ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเลือก Input นะครับ โดยสามารถกด ไปเรื่อยๆนะครับ มัน Input มันจะเปลี่ยนวนไปเรื่อยๆนะครับ สามารถดูสีตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตัว Input แบบ AUX หรือหัวแบบ 3.5 มิล Input นะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ จะโชว์ทั้งช่องนี้นะครับ ส่วน Bluetooth ก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ USB DAC จะเป็นสีขาวนะครับ โอเค หลังจากเราดูตรงนี้ การ control แล้วก็การไฟเฟยเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ตัว driver ของลำโพงบ้างนะครับ driver ของเจ้า Polk Hamden เนี่ยเป็น วัสดุที่ใช้นะครับเป็น โพลี โพไพลีนนะครับโพลีโพไพลีนก็คือเป็นวัสดุที่ ออกแบบมาเพื่อรองรับ การทำงานของเสียงต่ำได้ดี นะครับไอ้วัสดุที่เป็นโพลีโพไพลีนเนี่ยเวลาเมื่อมีการขยับเข้าออกเนี่ย มันจะไม่บิดตัวนะครับ ถ้าเป็นพวก driver แบบกรวยกระดาษ เวลากรวยขยับ มันจะมีการอ่อนตัวนะครับทำให้เสียงมันแกว่ง พอแกว่งปุ๊บเนี่ยย่านอื่นๆ มันจะเพี้ยนไปด้วยนะครับ พอใช้โพลีโพไพลีนเนี่ยก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับ ส่วนตัวขอบยางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ยางสีขาวอ่อนนุ่มนะครับ ครับจากที่สัมผัสนี้ก็ค่อนข้างจะนุ่ม คาดว่าตัวลำโพงนี่จะน่าจะ sensitivity หรือความไวเนี่ยสูงพอสมควร นะครับ จากนั้นเราไปดูที่ driver tweeter บ้างนะครับ tweeter เนี่ยเป็นแบบ silk นะครับ แบบโดมผ้า ผสมกับโพลีเอสเตอร์นะครับ เป็นการดึงข้อดีของ เสียงแบบผ้าแล้วก็โพลีเอสเตอร์มารวมกันนะครับ เป็นถ้าเรียกง่ายๆ ก็เรียกแบบว่าเป็น driver แบบไฮบริดแล้วกันนะครับ มี 2 แบบในตัวก็คือแบบผ้าเนี่ยมันจะให้เสียงแหลมที่นุ่มนวลนะครับ แต่ส่วนโพลีเอสเตอร์เนี่ยมันจะให้เสียงที่ ค่อนข้างจะชัดตำแหน่ง แสดงตำแหน่งของเสียงแหลมได้ชัดเจนนะครับทำให้เจ้า driver เสียงแหลมตัวนี้ ได้ทั้งความฟังสบายและก็ตำแหน่งเสียงยังชัดเจนอีกด้วยนะครับ จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับก็จากที่ดูการออกแบบตัว driver แล้วก็ถือว่า ออกแบบมาได้อย่างดีนะครับเดี๋ยวผมขอพลิกนะครับมาด้านข้างบ้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้าง เราก็จะเห็นตัวนี้เป็นตัวตู้นะครับตัวตู้เนี่ย เป็นวัสดุเป็นไม้ MDF นะครับแต่ได้แปะผิวไม้วีเนียร์นะครับก็คือผิวไม้แท้ คือถ้ารูปนี้จะรู้สึกเลยว่าเป็นลายไม้แท้ๆนะครับ ก็ ไม้วีเนียร์เนี่ย ตัวนี้เป็นสีซีบราโนนะครับเขาเรียกกันว่าซีบราโนลายไม้นี่สวยงามนะครับ ดูแล้วแบบวินเทจสุดๆสมชื่อ Heritage Series นะครับผม แล้วก็ตัวตู้เนี่ยมีการทำองศาเอียงขึ้นนะครับถ้าสังเกต เอียงขึ้นนี่ประมาณน่าจะประมาณ20องศานะครับ เพื่อช่วยให้เรื่อง องศาของหน้าลำโพงเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถนั่งฟังใกล้ๆได้นะครับเป็นลำโพงคอมที่สามารถ นั่งฟังหน้าคอมแล้วทำให้มุมเสียงเนี่ยมันไม่เลยเราไปนะครับ แล้วก็ อย่างช่วยในเรื่อง การจูนเสียงต่ำกับเสียงแหลมนะครับ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรมัน laid back นิดนึงนะครับทำให้เสียงกลางเนี่ยมันไม่พุ่งเกินไปนะครับ เวลาเรานั่งฟังนานๆเนี่ยมันจะไม่ล้าหูนะครับ จากนั้นนี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังของตัวลำโพงเนี่ยนะครับก็จะมี ตัว heat sink นะครับนี่ heat sink ก็คือ เรียกอีกอย่างก็คือแผงระบายความร้อนนะครับ แผงระบายความร้อนเนี่ยทำหน้าที่ระบายความร้อนจากภาคแอมป์ นะครับของตัว Polk Hampden นะครับ เพราะว่าเวลาภาค Amplifier เนี่ยทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมี ความร้อนเกิดขึ้นซึ่งลำโพง Active แทบทุกตัวนะครับจะต้องมี Heat Sink นี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นภาครับ USB ครับภาครับ USB เป็นแบบหัว Type B เนี้ยนะครับเป็นภาค DAC ในตัวของเจ้า Polk ตัวนี้ จะรองรับที่ sample rate นะครับที่ 48K แล้วก็ bit rate ที่ 16 บิตนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน CD Red Book ธรรมดาแต่ว่า เสียงเนี่ย ที่ผมได้ลองฟังมานี่มันไม่ให้ DAC ธรรมดานะครับเสียงมันดีกว่าพวกต่อตรงจากโน้ตบุ๊กเนี่ยเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปลองกัน ส่วนตรงนี้เป็นช่อง AUX แบบหัว 3.5 มิลนะครับสามารถต่อจากพวกมือถือหรือว่าพวกเครื่องเล่น MP3 ได้เลย นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ DC เข้า ในชุดจะแถมอะแดปเตอร์มาให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนนี่ตรงนี้ จะเป็นช่องต่อลำโพง แบบ 4 pin นะครับ เป็นหัวแบบยุโรปสไตล์นะครับ 4 pin นี้นะครับ เป็นการ ต่อไปยังลำโพงอีกฝั่งหนึ่ง โดยใช้สาย 4 เส้นนะครับ ซึ่ง เขาเรียกว่า bi-wire นะครับ bi-wire ก็คือต่อคู่หนึ่งเนี่ยไปเข้าเสียงแหลม คู่หนึ่งไปเข้าเสียงต่ำนะครับทำไมถึงต้องต่อแบบ bi-wire นะครับ bi-wire เนี่ยจะ สมบูรณ์ต่อเมื่อภาคแอมเนี่ย เป็นแบบ bi-amp ด้วย ซึ่ง Polk Hamden เนี่ยนะครับ เป็นลำโพงที่นะครับออกแบบภาคขยายเป็นแบบ bi-amp นะครับ เจ้าตัว Polk Hamden เนี่ยนะครับเป็น ภาคแอมในตัวเนี่ยเป็นระบบ bi-amp นะครับ bi-amp ก็คือว่า มีภาคแอมแยกกันระหว่าง ตัววูฟเฟอร์กับ tweeter นะครับ ซึ่ง bi-amp ของตัวนี้เนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ยกำลังขับมันอยู่ที่ 40 วัตต์นะครับ ตัววูฟเฟอร์เนี่ยกำลังขับ 30 ส่วน tweeter เนี่ย 10 วัตต์นะครับ ก็คือรวมกันเป็น 40 การที่เขาแยกภาคแอม ขับทุ้มกับแหลมเนี่ย เพราะว่า มันจะไม่มีการเขาเรียกอะไรกวนกัน เวลาเพลงที่รายละเอียดเยอะๆนะครับผม มันจะไม่แย่งพลังกัน สมมุติว่าเพลงเนี้ย เบสทำงานหนักๆเลยนะครับ ก็จะทำให้ ตัว tweeter เนี่ยเสียงยังนิ่งอยู่นะครับ โดยที่ไม่โดนดึงกำลังไปใช้งาน โดยปกติแล้วการเล่นแบบ bi-amp เนี่ย ถ้าจูนแอมมาดีๆเนี่ย เสียงจะดีกว่าภาคแอมแบบธรรมดาสเตอริโออยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอเป็น แบบ bi-amp เนี่ย เวลาสายที่ต่อไปยังลำโพงอีกด้านหนึ่งจะต้องเป็นแบบ bi-wire นะครับ bi-wire ก็คือ 4 เส้นนะครับทำให้ ตัว ลำโพงที่เป็น bi-amp เนี่ยถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่า เป็น bi-amp แล้วส่งไป 4 เส้นนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ เจ้า Polk Hamden เนี่ยนะครับ นอกจากไอการเชิดหน้าของมันแล้วเนี่ยนะครับ ด้านล่างของมันเนี่ย ยังมีเขาเรียกว่ามีท่อ bass reflex นะครับ แอบแฝงอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ท่อ bass reflex ซึ่งการดีไซน์ท่อ bass reflex เนี่ยไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับ เพื่อให้เสียงต่ำเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกกับ ระยะห่างด้านหลังมากนะครับ ตู้ลำโพงที่ออกแบบท่อเบสไว้ด้านหลังเนี่ยมันจะวางติด หลังกำแพงได้ไม่มากนะครับ ต้องห่างหน่อย ตู้เบสที่ วางท่อเบส reflex ไว้ข้างหลังนะครับ จะต้องมีระยะห่างพอสมควรนะครับ ถึงจะให้เสียงที่ดี แต่เจ้า Polk Hamden เนี่ยได้แก้ปัญหาโดยเอาท่อเบสไว้ด้านล่างแทนนะครับ ก็คือกระแทกกับโต๊ะเราแทน แล้วก็ให้เสียงลอดออกมาทำให้ ตัวเสียงโดยรวมของ Polk Hampden เนี่ย เป็นเสียงที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ เบสออกมาคลุมทำให้ ออกแนว warm นะครับฟังสบาย สไตล์แบบ Music Lover เลยนะครับซึ่งถ้าใครกำลังหาลำโพง Active 2.0 ที่ให้เสียงนุ่มนวล Musical ฟังสบายเนี่ย ผมแนะนำเจ้า Polk Hampden เลยนะครับเดี๋ยว มาถึงช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบลำโพงกันดีกว่าครับว่าเจ้า Polk Hampden เนี่ยซุ้มเสียงจะเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยครับ
让我与你握别，再轻轻抽出我的手，直到思念从此生根，华年从此停顿。热泪在心中汇成河流，热泪在心中汇成河流。
When I was small and Christmas trees were tall, we used to love while others used to play. Don't ask me why the time has passed us by. Someone else moved in from far away. Now we are tall and Christmas trees are small, and you don't ask the time of day. But you and I.
Could be. Who knows? There's something due any day. I will know right away. As soon as it shows, it may come cannonballing down through the sky, gleaming inside, bright as a rose. Who knows? It's only just out of reach.
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากทดสอบเสียงของเจ้า Polk Hampden แล้ว เสียงน่าจะถูกอกถูกใจนะครับผม ก็ผมพยายามจะ ทดสอบลำโพงให้เสียงใกล้เคียงกับที่ผมได้ยินมากที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะ พอจะได้ประโยชน์จากรีวิวของผมบ้างนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจลำโพง Polk Hampden คู่นี้นะครับผม ก็ราคาตัวของมันก็อยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลย เพราะว่า เมืองนอกก็ขายอยู่ประมาณ 400 เหรียญ 400 เหรียญนี้ก็โอ้ตีเป็นเงินไทยก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ถือว่าทางศูนย์นี้ตั้งราคามาได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ท่านใดสนใจจะทดสอบฟังเสียงของเจ้า Polk Hampden นะครับ เรียนเชิญได้ที่ร้าน Hi-Fi Lover ครับผมชั้น 3 อมรินทร์พลาซ่านะครับ หรือโทรสอบถามก่อนนะครับ ที่ผมนะครับ หมูหวาน 0868107374 ครับผม ยินดีตอบคำถามทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียง โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ เราก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีเรื่องไหนน่าสนใจหรือว่ามีเกร็ดอะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนี่ย เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ